ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run ROV Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมกับเกม Cookie Run นะก็วันนี้มาเริ่มกันที่ไม้ที่ 6 นะครับ มี FC ขอมาอยากให้ผมเล่นสายเยลลี่แบบ เวอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ได้เกี่ยวกับเยลลี่มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะก็ประมาณสัก 3-4 อันเนาะประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะมาดูกันนะ buff ที่มีนะครับ ตอนนี้มีพุ่งนะฮะมีเยลลี่นะครับแล้วก็มีทำลายแล้วออกพุ่งแล้วก็มีพูดเหรียญนะก็ ส่วนมากผมเน้นเป็นไอ้เยลลี่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยก็จะเยอะๆหน่อยนะฮะเยลลี่มา <coughs> โอ๊ยแป๊บ คือคุณผู้ชมผมเล่นไม้ที่6นี้เราจะเริ่มเล่นตั้งแต่ bonus time อันแรกนะครับ ส่วนก่อนหน้านั้นเราก็แค่ทำระยะทางให้มันมาถึง bonus time อันแรกนะหลังจากนั้นผมก็กดออกนะคุณผู้ชมก็จะไม่มีอะไรเลยนะที่ส่วนมากนะผมจะเล่นแบบ1-5เล่นให้มันมาถึง bonus time อันแรกแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็ผมก็กดออกนะ แล้วก็ตามหา buff ไม้เรื่อยนะ เพราะซีซั่นนี้มันพึ่งดวงอย่างเดียวเลยนะ เสียดายนะครับ อ่ะเยลลี่เราก็เริ่มมีบ้างนะ ก็เดี๋ยวจะพยายามหาพวกตัวเนี้ยเห็นไหมเยลลี่เราก็เริ่มเยอะอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แต่พยายามหาเยลลี่เยอะๆนะครับ แล้วก็มีทำลายหลอกเหรียญนะ ก็เล่นเป็นทั้งเหรียญทั้งเยลลี่นะผสมกันนะผม buff อย่างที่บอกนะว่าดวงนะอย่างไอเนี้ยผมโชคร้ายนะผมไปเปิด buff บีเจน ของสตรอเบอรี่อ่ะ ได้เกี่ยวกับผู้เหรียญมานะ <laughs> อย่างที่บอกนะว่ามันต้องใช้ดวงจริงๆนะมัน ไม่มีเทคนิคอะไรทั้งนั้นแหละนะครับ อยู่ที่ดวงนะฮะ แล้วก็แม่เหล็กเรายังไม่ค่อยแรงนะผม ไม่เจอเลยว่าแปลพุ่งแล้วเสริมแม่เหล็กนะตอนนี้ที่ผมมีแม่เหล็กก็คือมันมาจากโล่นะครับ เกือบไม่ได้ขึ้น bonus time นะฮะ ผมว่าซีซั่นนี้มันรู้สึกคะแนนมันโอ้โหยากมากเลยนะครับ อย่าง บางครั้งนะฮะบางครั้งก็ผมไปเจอคนที่มันไม่เทพนะอันดับ2อันดับ3ยังคะแนนแบบ อันนั้นอยู่อ่ะบางครั้งไปเจออันดับที่โหดๆอ่ะอันดับ1คะแนน 18,000 20,000 เงี้ยคุณผู้ชมโอ้โห แล้วคือเราไม่ใช่ว่าเราจะเล่นได้แบบ 20,000 up 20,000 up นะคุณผู้ชม มันต่อให้เราเล่นได้ทุกตานะครับเราเล่นทุกไม้ก็ตามนะบางครั้งเรา คะแนนยังไม่ถึงหมื่นก็มีนะคุณผู้ชมมันจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้มันเป็น ถามว่ามันพอจะสนุกไหมสำหรับผมคิดว่ามันก็สนุกที่ได้ลุ้น buff นะแต่มัน ไม่สนุกตรงที่ว่ามันติด top ยากนะครับ มันทำให้มันติด top ยากนะครับประมาณนั้นแหละนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ก็เริ่มหน้าจอก็เริ่มมีอาการลายนิดๆหน่อยๆแล้วนะ ก็หวังว่ามันจะมีเกี่ยวกับเยลลี่ออกมาให้ผมอีกเยอะๆนะ ก็ถ้าแบบเยลลี่มาเกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับ ทำลายออกเยลลี่นะผมจะเก็บหมดเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า เรามาเน้นทำ เขาเรียกว่าทำ request นะrequest จาก FC นะ ไม่เน้นคะแนนแล้วกันนะฮะถ้าคะแนนน้อยหรือคะแนนแบบไม่โอเคนะก็ไม่เป็นไรนะเราจะเน้นให้แบบเยลลี่มันเยอะๆแบบนี้ไว้นะครับ ตอนนี้สำหรับผมคิดว่ามันก็เริ่มเยอะแล้วแหละนะครับ ไปต่อกันไม้ที่7นะครับ จะเป็นอะไรนะ challenge ละกันอันนี้จะได้อะไรนะ ไม่รู้อะมันได้อะไรนะ อ่ะโอเคเอาเป็นตัวนี้ละกันครับ ชื่อตัวอะไรนะ จำไม่ได้แล้วชื่อตัวนี้ อ่ะขอลุ้นหน่อยโอเคได้อย่างน้อยโอ้นี่เยลลี่เรามาแล้วนะครับมาใส่เยลลี่เรา โอเคถือว่าได้ทั้งแม่เหล็กได้ทั้งเยลลี่อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ อันนี้เหรออันนี้ดูดีสุดน่าจะเป็น โอ้โห25 20% อันนี้ก็ดีอยู่นะ แต่ผมว่าผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะเยลลี่จากบนท้องฟ้านะครับผมจะได้แบบพุ่งเร็วๆหน่อยหนึ่งนะ แต่นี้เราก็มีทั้งพุ่งมีทั้งเยลลี่น่าจะเต็มหน้าจอนะคุณผู้ชมคอยดูนะผมคิดว่ามันก็น่าจะเริ่ม เห็นไหมเยลลี่เราเริ่มมาแล้วนะคุณผู้ชม อย่างที่ FC ขอมานะเยลลี่เยอะๆนี่มันพุ่งเลย ช็อตเนี้ย เริ่มแหลกแล้วนะครับเยลลี่เยอะเกิน โอเคแล้วก็ได้แม่เหล็กมาเสริมนะก็ถือว่าดีนะครับ นี่บอกเลย ตึ้มเห็นไหม เยลลี่เริ่มมาครับเยลลี่เริ่มมาแล้ว เยลลี่มาไม่พอนะก็พุ่งอีกนะครับเป็นอะไรที่ฟินดีนะ แต่อยากได้ที่หนึ่งนะขอให้มันได้ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าผมอยากได้ของรางวัลนะครับ <coughs> อ่ะ buff ที่เราได้มาเป็นเยลลี่จากท้องฟ้าถามว่าดีไหมก็ดีนะเพราะว่ามันจะผลิตพวกมีลูกไฟมีอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เยลลี่นี้ผมว่ามันก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ แม่เหล็กผมก็คิดว่าผมเริ่มโอเคแล้วนะ ไม้8นี้ขอเป็นพวกเลมอนอัศวินขึ้นไปได้ไหม น่าจะโหดนะครับถ้าเป็นไอ้พวกนั้นนะ อันนี้ถ้า buff regen ผมสุ่มได้หิน รับรองนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่า มันจะเวอร์กว่านี้อีกนะแต่อย่างที่บอกนะ buff regen ไม่เอ้ยได้แต่อะไรไม่รู้ อย่างที่บอกนะตัวสตรอเบอรี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ เหมือนมันชี้ชะตาเกมได้เลยนะบางครั้งแบบว่าเราจะได้ของถ้าได้ของดีมามันก็แบบมันต่อฝันต่ออะไรได้เยอะ แต่ถ้ามันได้ตัวแบบ ผู้เหรียญมาอย่างผมเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหยิ่งแล้วเลยนะครับมันก็ อันนี้ยังโชคดีนะที่มันยังต่อ combo ผมได้อยู่นะผู้เหรียญนะไม่งั้นนี้ ก็ไม่มีความหมายอะไรนะครับ หรือว่าบางครั้งออกรองเท้าโล่มาออกเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่มาอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เอามาทำไมนะครับ คะแนนเราเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ใช่ว่าพอเล่นอย่างนี้ เอ้ยไอตัวนี้เหมือนจะจำชื่อมันได้แล้ววะ มะกอกไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม มันชื่อ ต้นไม้พันปี แป๊บหนึ่ง ผมพยายามคิดชื่อตัวนี้อยู่ ผมจำไม่ได้วะ นึกไม่ออกตัวอะไรวะ เฮ้ยผมนึกไม่ออกจริงนะเนี่ย มันขับอยู่ในหัวผมอะ ไม่เป็นไรนะผมไม่แน่ใจมีเสียงพัดลมหรือเสียงอะไรรบกวนเข้าไปหรือเปล่านะถ้าเข้าหรือรบกวนยังไงขออภัยนะคุณผู้ชม มาด่านนี้ก็เป็นด่านที่สิ่งกีดขวางเยอะเหรียญเยอะนะครับ ด่านนี้ก็น่าจะเป็นด่านที่ปั๊มคะแนนได้อีกด่านหนึ่งเลยนะครับผม เยลลี่ก็จุใจของ FC แล้วแหละผมคิดว่านะแต่ถ้าได้มาเพิ่มอีกนี่ยิ่งโอ้โหยิ่งโหดเลยดู2,000 กว่าล้านแล้วไม่อยากเชื่อเลยนะครับ ว่าเล่นแบบนี้ก็ยังจะขึ้นได้อยู่นะแบบหมายถึงเล่นสายอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถ้าผมได้ฝนดาวตกมาอีกนี้น่าจะโหดมากนะครับ <coughs> ผมอยากได้เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวเลยนะตอนเนี้ยเพราะเยลลี่ดาวเรานี่แบบ รัวๆเลยอะ ถ้ายิ่งมี buff หินนี้น่าจะสุดยอดกว่านี้อีกนะครับ <coughs> ที่หนึ่งไม่รู้จะแซงหรือเปล่านะ600 กว่าล้านนะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าแซงนะผมว่านะ สวยน่าจะเป็น skill สุดท้ายนะ skill นี้ เฮ้ยเริ่มง่วงแล้วคุณผู้ชมฝนตกอากาศแบบเนี้ย น่านอนหลับมากเลยนะครับ แต่คะแนนผมคิดว่าคะแนนมันก็เวอร์ดีนะ แป๊บเดียว 3,000 แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวลงเกมนี้เสร็จเดี๋ยวจะลงเกี่ยวกับ เศรษฐีต่อนะครับโอ้โหผมมีแบบหลายอย่างมากที่อยากลงนะฮะ โอ้โหพิตาชิโออะเอาไปก่อนนะเป็นตัวโบนัสนะครับ มันตัวนี้ก็มันไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ โอ้ ผู้เหรียญ bonus time เพิ่มเวลา item ถือว่าดีอยู่นะครับดีอยู่ดีอยู่ แต่อยากได้เกี่ยวกับเยลลี่มากว่านี้ไงแต่มันก็อย่างน้อยมันก็มีวิซายอยู่นะครับ มันจะได้เยลลี่ท่วมหน้าจอได้เยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ ถือว่าโอเคครับโอเคนี่ ช็อตนี้เลยมานี่ มาเลย แต่ผมอยากได้พุ่งแล้วมีแม่เหล็กสักนิดสักหน่อยมันจะได้แบบแม่เหล็กผมจะได้แรงกว่านี้หน่อยอันนี้ผมรู้สึกแม่เหล็กผมยังไม่ค่อยแรงพอนะครับ ปกตินี่พุ่งแล้วมีแม่เหล็กเนี่ยมันออกจะง่ายอะ อย่างที่บอกนะดวงนี้มันดวงจริงๆ มาดูกันนะพิตาชิโอเราจะจบที่กี่พันล้านนะฮะ ถ้าอยากให้ผมเล่นสายอะไรต่อลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเผื่อถ้าผมว่าง เผื่อคิดบางครั้งคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะฮะ นี่ฟินๆเลยนะ ถ้าอันไหนที่ทำได้ก็จะพยายามทำให้ละกันนะ อย่างสายเยลลี่เนี่ยพอดีเลย ผมว่าพิตาชิโอนี่น่าจะวิ่งนานนะได้ตั้ง2ขวดเลือดใหญ่กว่านะ ตอนนี้ตาผมเริ่มลายเลยนะเนี่ย โอ้ยอยากได้เลมอนจัง อันดับหนึ่งน่าจะแซงแบบง่ายๆนะโอเคอย่างน้อยคลิปนี้ก็ได้น่าจะได้ที่หนึ่งแล้วนะ พิตาชิโอขอสัก 3,000 นะถึงไหมไม่รู้จะถึงเปล่านะ ถ้ามีพุ่งซุปเปอร์แม่เหล็กน่าจะโหดกว่านี้นะ แค่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่ามันพุ่งไม่หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีคลิปดองไว้มากมายนะที่ยังไม่ลงเนี่ย เกี่ยวกับเกมเศรษฐีด้วยนะครับหลายๆอย่างอยู่อะ เดี๋ยวว่าจะพยายามทำให้มันตัดต่อให้มันทันแล้วก็ลงนะฮะ มีอีกตั้งเท่าไหร่1 2 3อีกตั้ง3คลิปอะคุณผู้ชม 3-4 คลิปก่อนนะประมาณนั้นแหละ ผมว่า 2,500 น่าจะถึงนะ ก็สายเยลลี่ก็น่าจะจุใจไปนะครับ อันนี้ถ้าได้เป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่ของ buff regen มาอีกนี้ ถ้าเป็นสตรอเบอรี่แบบเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดอะ buff regen โอ้โห น่าจะแบบโหดกว่านี้เยอะเลยนะครับ แต่ที่บอกนะสตรอเบอรี่มันไม่เป็นใจให้เรานะครับ อ่ะ 3,000 แล้วนะฮะ โหได้ขวดเลือดหนึ่งโหน่าจะมีลุ้น 4,000 แหละตัวนี้นะครับ ถือว่าฟินๆกันไปนะคุณผู้ชม เฮ้ย 4,000 ถึงไหมเนี่ยขอให้ถึงนะ เราได้ชุบมาจากอะไรอะ โอเคผมว่า skill อีกรอบน่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวพยายามโดดยื้อแล้วกันโอเคได้อยู่นะครับโอ้ 4,000 กว่าเลยนะไม่อยากเชื่อเลย โอ้ได้ขวดเลือดหนึ่ง โอ้เอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม นี่ขนาดพิตาชิโอนะถ้าเป็นอัศวินเลมอนนี่จะขนาดไหนก่อนนะเนี่ย โอ้ยแถวนี้ไม่พุ่งเลยเหรอ โอเค 4,600 นะถือว่าไม่แย่เลยนะครับสำหรับตัวพิตาชิโอของเรา มา ขอหาเลมอนอัศวินได้แล้วนะครับ อันนี้ได้ buff epic นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะแต่ผม ไม่รู้จะอะไร buff epic อ่ะผมมีทำลายแล้วออกพุ่งแล้วไง เพิ่มคะแนนเยลลี่ดาวมาก็ได้มั้งเพิ่มคะแนนเหรียญ ที่จริงดีนะแต่ตัวไม่ค่อยดีป่ะ ขอหาพวกเลมอนอะไรพวกเนี้ยเลมอนอัศวินดีกว่านะอันนี้ก็ดีนะแต่ก็ยังไม่เอานะ โอ้โห ไม่มาว่ะเลมอนอัศวิน ผมว่าเอาเป็นเพิ่มเวลาในการพุ่งดีกว่านะมันจะได้แบบพุ่งไม่หยุดนะครับ ถ้าเอาเป็นตรงการทำลายแล้วออกตัวใหญ่ผมคิดว่าผมไม่จำเป็นขนาดนั้นไง เอ้ยง่วง โอ้โหทำไมผมเกลือขนาดเนี้ยผมแค่ต้องการถั่ว อีกอันสองอันเนี่ย จะครบแล้วนะครับ ทำไมเกมมันแกล้งเราอย่างเงี้ย โห ตัวนี้แล้วกันนะก็หวังว่ามันจะพุ่งยาวๆแล้วกัน นี่ผมพุ่งจนผมเริ่มง่วงแล้วเนี่ย อ่ะตัวนี้ผมคิดว่าคะแนนไม่น่าจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับ 3,000ถึงไหมเนี่ย ขอสัก 3,000 นะฮะ 2,700อ่ะยังได้อีกรอบนึงนะ มีโอกาสลุ้นอยู่ 3,000 นะ 2,900 นะเฮ้ย นิดเดียว ไม่เป็นไรนะครับ ไปต่อกันไม้สุดท้ายอัศวินมาโอเค แล้วก็มีสมบัติเกี่ยวกับเหรียญด้วยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ น่าสมบัตินี้น่าจะต่อคอมโบกันรัวๆโอเคถั่วมาอยู่นะยังดีนะ กับเพื่อได้ไอ้วิไซมาครับ อันนี้เอาเป็นอะไรดีอะ โอ้โหเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคิดไม่ออกแล้วเหมือนกันเอาเป็นวิสัยนี้แล้วกันนะ มันจะได้มีเยลลี่เยอะๆแล้วกันนะหน้าจอจะได้ลายไปเลยนะครับ ไหนๆก็ขอมาอ่ะดูคะแนนเหรียญเรานะดูสมบัติคะแนนเหรียญเรานะคุณผู้ชม ทำงานรัวๆนะ ตึมตึมตึมอัศวินก็พุ่งไม่หยุดอยู่แล้วนะครับ โอ้งี้ผมนอน หลับตาแบบปล่อยจอยก็ได้นะที่จริงเนี่ยอันนี้ผมไม่ต้องกดเลยก็ได้นะ ปล่อยมันยาวไปเลยก็ได้นะครับดูดิ มันเวอร์มากนะครับ มาดูกันว่าความเวอร์แบบนี้มันจะคะแนน หมื่นล้านถึงไหมเนี่ย ขอสักหมื่นล้านนะ นี่ถ้ามีเพิ่มแบบรองเท้า อะไรวะ ท้องฟ้าจำแลงใช่ไหมสมบัติอะ ที่อันนั้นกับแคนดี้ดาวอะไรพวกนี้ต่างๆนะถ้าเป็นสมบัติสาย speed เนี่ยผมคิดเลยว่า โอ้โหมันน่าจะโหดมากนะหรือไม่ว่าจะเป็นสมบัติไอ้อะไรวะ ดาวอะสมบัติ regen อะคุณผู้ชม ถ้ามาอยู่นี้ผมคิดว่าน่าจะต่อ combo โหดมากนะครับ นี่ขนาดคุณผู้ชมลองคิดเอาสมบัติไอ้แค่เหรียญอะ ผมมีพอดีเหรียญนะ แม่งมันยังทำงานแบบขนาดนั้นนะ โอ้โหโหดมากนะคะแนนตอนนี้ 3,700 3,800 เลือดยังไม่กระดิกไปถึงไหนเลยอะ ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดสุดแล้วนะ แต่อย่างที่บอกนะแต่ละเบรกนี้ต้องพึ่งตัวพวกอัศวินเลมอนนี้อยู่ได้นะ หลายเบรกแล้วนะครับ มันเป็นตัวทำคะแนนนะเนาะ โอ้ตอนนี้ 5,000 แล้วนะครับผมผมว่ามีโอกาสถึงหมื่นนะ โหเลือดเรายังเหลือโคตรเยอะนะคุณผู้ชมตัวนี้แม่ง ผมหมื่นแล้วใกล้หมื่นแล้วนะครับ โหหมื่นเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วเลือดเหลืออย่างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นสถิติใหม่ของช่องเราอีกแล้วนะ <laughs> ของซีซั่นนี้ด้วยนะ มาดูกันว่าจบที่หมื่นสักเท่าไหร่นะ12,000อ่ะขอสัก12,000แล้วกันนะฮะ โอ้ยได้อีกขวดเลือดหนึ่ง โอ้โห บอกเลยวิ่งยาวๆนะครับ12,000นี่ชิวไปเลยนะ13,000มาถึงไหม เริ่มแหลกเริ่มหน่วงนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะ <laughs> อย่างที่บอกนะเยลลี่มันเยอะเกินนะครับ อ่ะ13,000 13,000ขอสักหน่อย โอเค พอใจแล้วนะครับ เอาเรื่องว่ะคะแนนโหดมากนะครับ26,000นะครับ อ่ะก็ถือว่า มาทำตามที่ FC บอกนะเอาไว้เพียงประมาณเท่านี้ละกันนะ สำหรับคลิปนี้ใครที่อยากใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับ